นะมาเคยมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับหมายถึงว่าเวลาวาเลนไทน์สิบสี่เนี่ยมันต้องมีอ่ะมีอะไรกุ๊กกิ๊ก แบบแปลกๆบ้างไหมหรือว่ามีอะไรสนุกสนานกันบ้าง
อะไรสนุกสนานบ้างคะวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์ค่ะจำได้ว่าตอนประถมคือวิ่งไล่แปะสติกเกอร์ค่ะแปะตรงปกเสื้อแปะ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 ไม่พอนะแปะข้างหลังด้วย แล้วก็วิ่งให้กันแล้วก็จะเห็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนค่ะก็ให้กุหลาบโชว์อย่างนี้เลยแล้วพวกหนูทำอะไรนั่งดู
แน่ใจว่านั่งดูไม่ใช่แย่งมาเงี้ยไม่ได้ลงทิ้งเอามาใหม่อย่างเงี้ย <laughs> อ๋อมีหน้าถึงแอบกินกันแย่กูถึงสั่งห้าม ไม่แปลกใจนะนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในโรงเรียนเนาะเดี๋ยวไปพูดหนุ่มๆบ้างดีกว่าอาจจะมี มีกลเม็ดติดพันในการ จีบสาวๆอย่างงี้อ่ามีไหมนะเดี๋ยวเราไปสอบถามกันในวันวาเลนไทน์มีอะไรพิเศษพิเศษบ้างไหมครับที่เคยเจอมีไหม
ครับก็มีอยู่บ้างครับผมเพราะว่าก็เหมือนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ส่วนใหญ่เขาจะให้แบบดอกไม้ให้อะไรกันใช่ไหมครับแบบคู่ๆอะไรอย่างงี้ส่วนตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีใครให้ครับ <laughs> ก็แต่ละปีก็เงียบเหงานิดนึงครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อดอกไม้ให้กับคนที่ไม่ค่อยมีใครให้ครับผมอ่าประมาณนั้นก็แบบอยากให้มีใครให้ได้บ้างประมาณนี้อ่ะสำหรับพี่วีครับ
ก็ขอเล่าในเรื่องที่ผ่านมาไม่นานนะครับ ตอนที่